ก็ขอเจริญพรนะคุณญาคุณโยมอุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัท ญาติธรรมสาธุชนทุกคนทุกท่านนะ วันนี้จะพูดถึงการมีชีวิตก็คือหมายถึงว่าเรานั้นมีลมหายใจนะพอมีลมหายใจแล้วทีนี้ว่า เวลาที่มีอยู่นั้นก็คือว่าเวลาของการดำเนินนะชีวิตนะไปนะเพื่อว่าไม่ให้มันติดขัดนะให้มันไปโดยสะดวกนะให้มันคล่องนะไปโดยโล่งโดยที่ไม่มีปัญหาอะไรไม่มีอุปสรรคอะไรนะอันนี้เขาเรียกว่าการดำเนินชีวิตเปรียบเหมือนดังหมากเกมหนึ่งนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายนะเราจะเดินเราก็ต้องคิดต้องมีสติถ้าเกิดว่าเดินไปแบบไม่มีสติขาดสติอ่ามันก็แพ้นะอ่าตัวไหนก็เน่าหมดหมากนะสายไปเขาก็กินหมดนะอย่างนี้แหละคุณญาติคุณโยมทั้งหลายนะมันไม่ต่างอะไรกับการดำเนินชีวิตการบริหารชีวิตนะไอ้หมากเกมนี้นี่อ่าเพราะฉะนั้นมันต้องคิดนะมันต้องดูให้ดีนะอ่าเพราะว่าคนที่ว่าไปเล่นนะไม่มีใครต้องการความพ่ายแพ้นะต้องการชัยชนะนะที่ใสสะอาดนะปราศจากการคดการโกงอะไรแบบนี้นะ ทีนี้ก็มาเปรียบเทียบกับงานนะการงานนะที่ว่าจะต้องสร้างจะต้องทำนะจะต้องทำอะไรบ้างจะต้องลงทุนเท่าไหร่นะมากน้อยแค่ไหนอันนี้มันก็ต้องคิดแล้วนะว่าจะต้องลงทุนหมดประมาณนี้เท่านี้นะอ่าไม่ให้มีออกบานปลายไปมากนะอ่าอย่างนี้อ่าคนเราก็ต้องคิดแบบนี้แหละนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายแบบสบายสบายนะเหมือนเพลงเบิร์ดนะธงชัยนะสบายสบายอะไรแบบนี้นะ อันแบบนี้มันก็อ่าคือว่าไม่มีปัญหานะแต่ทีนี้ว่า การที่ว่าเราทำนิดๆหน่อยๆอะไรแบบนี้นะไปทีละน้อยไปทีละนิดไปตามกำลังนะนกน้อยทำรังแต่พอตัวนะแต่ว่าคนบางคนก็ไม่มีสติขาดสติคือว่าใจร้อนนะอ่าอยากจะเสร็จให้เร็วที่สุดอะไร ก็ ต้องให้มันรวดเร็วทันใจอะไรแบบนี้นะคนแบบนี้ก็มีเพราะฉะนั้นพอคนเหล่านี้ไปรวมกลุ่มกันแล้วก็อ่าคิดกันแล้วทีนี้คิดกันว่าอาจะทำให้เสร็จเร็วๆเพราะฉะนั้นการทำเสร็จเร็วๆมันก็เสร็จได้นะแต่ว่าเสร็จแล้วนะมันเป็นหนี้เป็นสินนะเป็นหนี้เป็นสินอันนู้นก็เป็นหนี้อันนี้ก็เป็นหนี้แล้วก็จะอีนุงนางทีนี้ก็เป็นปัญหานะปัญหานี้ก็คือจะเกิดขึ้นทีหลังคือเกิดขึ้นตอนใช้หนี้นะตอนที่ว่าหาเงินใช้หนี้เขานะไอตอนสร้างนะไม่เท่าไรนะอันนี้คุณย่าคุณโยมทั้งหลายเรานะ่ะเกิดมาเป็นมนุษย์นะอ่าเราก็ควรที่ว่าพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่พอใจในสิ่งที่ตนทำได้นะคือทำไปโดยที่ว่าไม่เดือดร้อนใครนะอะไรแบบนี้นะมันก็เสร็จรู้ล่วงไปด้วยดีแต่ว่ามันช้ามันก็ช้ามันก็ช่างมันเพราะว่ามันไม่รีบร้อนนะคนเราวิ่งไปเร็วนะก็อาจจะหกล้มล้มก็เจ็บหนักนะถ้าค่อยๆเดินไปในล้มก็ไม่เจ็บเท่าไหร่หรอกนะแล้วก็บางทีก็อาจไม่ล้มนะแต่ว่าเดินไปถึงจุดหมายปลายทางนะมันก็ช้านะคุณย่าคุณโยมทั้งหลายแต่ว่ามันก็ดีนะคุณย่าคุณโยมมันไม่เป็นหนี้ไม่เป็นสินไม่เป็นภาระอะไรกับใครนะเขาเรียกว่าสบายสบายนะธรรมะเพื่อชีวิตก็อย่าไปคิดอะไรมากล้างใจใส่ธรรมตอกย้ำที่ใจนะตอกมันเข้าไปตอกชัวชัวชัวปักก็ให้ปักก็ให้แล้วก็จะเข้าใจเองอาตมาภาพก็ขอเจริญพร